ครับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะครับเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการศึกษานะครับผ่านทาง ดี แอล ที วี นะครับมาใช้ในการเสริมการบริหารจัดการดังนี้ครับเรามุ่งเน้นที่การเติมเต็มนะครับโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโดยเฉพาะของเขตเรานะครับมีนักเรียนโรงเรียนที่มีครูไม่ครบชั้นนะครับแล้วก็ไม่ตรงวิชาเอกนะครับซึ่งอยู่บนพื้นที่ห่างไกลนะครับเราใช้ ดี แอล ที วี นะครับควบคู่กับนิเทศนะครับที่เป็นเรื่องของการพัฒนาครูนะครับในการสร้างและก็พัฒนาบทเรียนด้วยนะครับเราใช้ระบบการติดตามนะครับโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับผ่านระบบการประชุมทางระบบออนไลน์นะครับ onsite นะครับเรื่องของการ พี แอล ซี รวมถึงการใช้กระดานสนทนานะครับทางเว็บบอร์ดนะครับทางเว็บไซต์ของเขตพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของแนวคิดนะครับสำนักงานเขตของเราเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับในการบริหารจัดการข้อมูลนะครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับการวางแผนที่ที่แม่นยำนะครับเรามีการพัฒนาครูนะครับเรื่องของการใช้ระบบการศึกษาทางไกลนะครับ ดี แอล ที วี เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอทั้งนี้เรามีทีมศึกษานิเทศที่ดูแลงานเฉพาะกิจในด้านนี้นะในเรื่องของการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้นะครับเราก็มองที่ว่าทำอย่างไรนะครับจะใช้ ดี แอล ที วี ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ให้ตอบโจทย์มากที่สุดการสนับสนุนอุปกรณ์นะครับเรามีหน่วยเคลื่อนที่เร็วครับในการที่จะ support คุณครูโรงเรียนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการใช้ ดี แอล ที วี นะครับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆนะและสุดท้ายครับเรายังส่งสร้างความร่วมมือกับองค์กรชุมชนและท้องถิ่นนะครับที่อยู่ในพื้นที่บริการครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะครับทางมูลนิธิต่างๆนะครับเข้ามาร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนนะครับเขตพื้นที่นะครับมีความคาดหวังว่าทุกโอกาสทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับในโดยเฉพาะในหลวงของเรานะครับที่พระราชทานโอกาสนี้กับนักเรียนนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขผลงานที่ผ่านมาครับท่านครับเขตพื้นที่ของเรานั้นผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ผ่านระบบทางไกลผ่านดาวเทียมทุกคนนะครับอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับมีการพัฒนาสมรรถนะทางด้านความรู้ทักษะกระบวนการและเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนนะครับคุณครูนะครับสามารถลดภาระคุณครูได้ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขครับแล้วก็โรงเรียนเองนะครับก็ได้รับการยอมรับจากชุมชนนะครับเราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่ใช้ ดี แอล ที วี นั้นมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงครับแล้วก็มีการประเมินภายในภายนอกที่ผ่านเกณฑ์ของสมศด้วยนะครับนั้นก็แสดงให้เห็นว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเข้าถึงโอกาสทางการเรียนรู้กับนักเรียนอย่างแท้จริงนะครับและก็สพปเชียงใหม่เขตสองครับมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อไปตามนโยบายเรียนดีมีความสุขภายใต้แนวคิดจับมือไว้แล้วไปด้วยกันให้ผู้เรียนได้เรียนดีอย่างมีความสุขครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของวิธีการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็ผลการขับเคลื่อนได้ใช้โมเดลนะครับหรือว่ารูปแบบการบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรมนะครับสองลดสองปรับสองเพิ่มสองเสริมสองสร้างทำให้เกิดมุ่งสู่สองมุ่งนะครับก็คือการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตเชื่อมโยงไปสู่การนิเทศติดตามนะครับของโมเดล Smart Team นะครับซึ่งส่งผลให้ คะแนนผลการทดสอบระดับชาติของ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที และคุณลักษณะพึงประสงค์สมรรถนะของผู้เรียน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ในส่วนของนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก เราใช้ควบคู่กันเมื่อกี้ก็คือในส่วนของ Smart Model นะครับรวมกับบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับทำให้ได้รูปแบบการนิเทศนะครับแบบบูรณาการเพื่อเสริมสร้างครู ดี แอล ที วี นะครับด้วย Smart Team Model นะครับโดยที่ผนวกกับนะครับกิจกรรมที่อยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเราได้จัดทำโครงการนะครับพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับโดยกำหนดกิจกรรมในการดำเนินการเป็น ห้า กิจกรรมดังนี้นะกิจกรรมที่หนึ่งนะครับทำแผนออกแบบรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่านกระบวนการ พี แอล ซี สัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนทั้งหมด สี่สิบเก้า โรงเรียน โดยที่พาคิดพาทำนะครับในการค้นหารูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อบริบทของตนเอง หลังจากนั้นเราก็จะไปนิเทศติดตามในไตรมาสที่ สาม แล้วก็หลังจากนั้นไตรมาสที่สี่นะก็มีจะมีกิจกรรมประกวด Best Practice รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วหลังจากนั้นกิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็นการนำเสนอ Best Practice เพื่อเผยแพร่ขยายผลและพัฒนาต่อยอดต่อไป เราได้จัดทำนะครับสารนิเทศรายงานผลการขับเคลื่อนตรงนี้ เพื่อเป็นผลในการที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็พัฒนาต่อยอดในการที่จะคิดกิจกรรมในปีงบประมาณถัดไปด้วยในส่วนของการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กของผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รูปแบบการบริหารไปแล้ว จะส่งผลให้กับผู้เรียนนะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำเป็นไปตามนโยบายของสพทนะครับที่ว่าเรียนดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะครับ